สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA ร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 13 แห่ง และมหาวิทยาลัยบูรพา ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์สนับสนุนท้องถิ่นดิจิทัล เพื่อบริหารงานและให้บริการประชาชน ทั้งนี้ยังร่วมเดินหน้าในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ในการส่งเสริมให้เข้าถึงการบริหารงานและให้บริการประชาชนอย่างครอบคลุม เพื่อยกระดับให้สอดคล้องกับยุคสมัยดิจิทัลในปัจจุบัน และเข้าถึงประชาชนทั่วทุกพื้นที่ โดยบรรยากาศภายในงาน ณ ห้องประชุมใหญ่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากนายณัฐวัฒน์ วรนพกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ
วัตถุประสงค์ของความร่วมมือที่เรียนเชิญทุกๆท่านมาในครั้งนี้ เพื่อ 1. ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีระบบท้องถิ่นดิจิทัลใช้ในการบริหารงานและให้บริการประชาชน 2. เพื่อร่วมสนับสนุนการพัฒนาทักษะบุคลากรด้านดิจิทัลในการสนับสนุนและนำระบบท้องถิ่นดิจิทัลไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงานบริการ
นางไอรดา เหลืองวิไล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล กล่าวถึงบทบาทของ DGA
การจัดตั้งศูนย์สนับสนุนท้องถิ่นดิจิทัลเพื่อการบริหารงานและให้บริการประชาชน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความรู้และความเข้าใจในการนำระบบท้องถิ่นดิจิทัลมาใช้ในการบริหารงานและให้บริการประชาชน
และนายสมชาย รังสิวัฒนศักดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรักษ์ นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ผู้แทนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กล่าวถึงบทบาทองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ในการพัฒนาในการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นี้ มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าทาง DGA เนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาแพลตฟอร์ม มีการพัฒนาสิ่งต่างของเทคโนโลยีในต่างและก็คงจะต้องนำมาเผยแพร่ให้กับพวกเราที่จะมาช่วยเหลืองานในแต่ละเทศบาลนะครับที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
ความเป็นมาของศูนย์ส่งเสริมสนับสนุนระบบท้องถิ่นดิจิทัลเทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยีกับแนววิสัยทัศน์และนโยบายของนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยมาใช้ในงานบริหารของภายในอปท.เพื่องานบริการประชาชนสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครอบคลุมทั่วประเทศไทย
โครงการท้องถิ่นดิจิทัลสพรเราตั้งใจดำเนินการให้มีระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการอำนวยความสะดวกในหน่วยราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการให้บริการกับประชาชน ประชาชนก็จะได้รับความสะดวกในการติดต่อกับทางท้องถิ่น หรือหากมีเรื่องเดือดร้อน ก็สามารถที่จะร้องเรียน จะมีกระบวนการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ ประชาชนสามารถจะติดตามบันทึกสถานะของการร้องเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีระบบที่ท้องถิ่นทั่วประเทศสามารถจะใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ดังนั้นหากท้องถิ่นไหนสนใจก็ติดต่อมาที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลได้เลยค่ะ
จากความร่วมมือในครั้งนี้ DGA มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยดิจิทัลในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น เพื่อการดำเนินงานระหว่างภาครัฐ และประชาชนให้เป็นไปตามหลักการ โดยมุ่งหวังประโยชน์ของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ และสามารถตรวจสอบการดำเนินงานของภาครัฐ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังได้ร่วมกันพัฒนาระบบและการให้บริการภาครัฐไปสู่ความเป็นท้องถิ่นดิจิทัล ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไปสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA ผู้ร่วมคิดสร้างสรรค์ และพร้อมทำงานเชื่อมต่อภาครัฐกับประชาชน เพื่อทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น